จมูกเนี่ยโด่งเป็นสันเหมือนข้าเลยละแม่ ตาโตผิวขาว คงจะได้จำปีมาน่ะ ส่วนหูกลางน่ะ น่าจะดื้อคงได้แม่มันมาแหละนะ รวมๆแล้วก็หล่อเหลา เหมือนกับข้ายังแกะนะ นั่นก็แกทำอะไรทิดแก้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนดีออก ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ หมอตำแยคล้อย เม็ดเหงื่อผุดพราวเต็มบนใบหน้า เนื่องจากเป็นเวลาที่ค่อนข้างดึก ทั้งที่อากาศหนาวเย็นอย่าเยือก เพราะท้องแรกของนางจำปี ซึ่งปวดมาตั้งแต่ช่วงเย็น ดูท่าจะคลอดยาก จึงพลอยให้หมอตำแย อย่างเช่นยายคล้อย ต้องช่วยหาวิธี เพื่อให้เด็กคลอดออกมาอย่างปลอดภัยทั้งแม่และลูก เอ็งไหวหรือเปล่านางจำปี เอ็งออกแรงเบ่งอีกหน่อยเถอะวะ ดูท่าเด็กจะเอาเท้าออกมาก่อน งานยากของข้าเลยทีนี้ ยายคล้อยพูดจบ แกบ้วนน้ำหมากลงในกระโถน จนคราบบริเวณริมปากของแกเลอะเปรอะเปื้อน ฉันไม่ไหวแล้วยาย ปวด ฉันปวดเหลือเกิน อ้าวเบ่ง เบ่งให้สุดแรงของเองนั่นแหละ
คลอดแล้วจำปีมันคลอดแล้วใช่ไหมยายคล้อย
ทิดแก้วตะโกนถามด้วยความตื่นเต้น เออสิวะ น้ำที่ข้าสั่งให้เองต้ม รีบยกมาวางไว้ที่หน้าห้องเลย ข้าจะเอามาผสมน้ำเช็ด ทำความสะอาดลูกเมียของเอง ทิดแก้วรีบทำตามที่ยายคล้อยบอก ด้วยอาการลุกลี้ลุกลน เพราะเฝ้ารอด้วยใจจดใจจ่อประมาณ2 ชั่วโมงกว่า ร่างของหญิงชราเปิดประตูออกมา พร้อมยกเอาห่อผ้าที่เปรอะเปื้อนส่งกลิ่นคาวใส่ไว้ในกะละมัง นำมาไว้ด้านนอก หญิงชรายืนเท้าสะเอว ถอนหายใจ หันมองไปทางยายหอม แม่ของทิดแก้ว ซึ่งพยายามเดินคลำมาทางหน้าห้องของจำปี ด้วยความเป็นห่วง แต่เพราะดวงตาที่มองไม่เห็น จำปีมันเป็นยังไงบ้างวะ ข้าได้ยินเสียงเด็กร้อง
อ๋อเอาแม่เดินระวังหน่อยนะ
พวกเอ็งได้ทายาท เพศชาย ข้ายินดีกับเอ็งด้วยนะไอ้ทิดแก้ว ยายคล้อยพูดจบ แกก็เก็บข้าวของเตรียมตัวกลับ และดูท่าด้วยวัยที่สุกงอมเต็มทีอย่างยายคล้อยแกคงอ่อนเพลียเพราะต้องอดหลับอดนอนมาแทบทั้งคืน ขณะทิดแก้วยืนมองจนยายคล้อยเดินลับหายไปในช่วงเวลาใกล้รุ่งสาง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทิดแก้วรีบวิ่งเข้าห้องตามเสียงเรียกให้ช่วยของจำปี
เกิดอะไรขึ้นจำปี
เมื่อตะกี้ที่หน้าต่างนั่น ฉันเห็น เหมือนมีใครก็ไม่รู้ ยืนอยู่นะสิพี่แก้ว
จำปีคงจะอ่อนเพลียเสียเลือดมากพี่ว่าต้องพักผ่อนเยอะๆนะ
ทิดแก้วพูดพลางลุกขึ้นไปปิดหน้าต่างห้องลงกลอนทุกบาน ฉันเห็นจริงๆนะพี่ พี่ไม่เชื่อฉันหรือไง
เอาละเอาละนอนเถอะนะเดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนพี่ออกไปพาแม่เข้ามาแม่เป็นห่วงมากเลยรู้ไหม
ทิดแก้วรีบไปจูงมือยายหอมแม่ของเขาเข้ามาภายในห้อง แล้วทิดแก้วก็นั่งพิจารณา มองหน้าตาลูกชายของเขา พร้อมกับพรรณนาลักษณะต่างๆของหลานชายให้แม่เขาฟังส่วนจำปี เธอก็หลับไปอีกครั้งด้วยความเหนื่อยอ่อนเพลีย
จมูกเนี่ยโด่งเป็นสันเหมือนข้าเลยละแม่ตาโตผิวขาวคงจะได้จำปีมาน่ะ ส่วนหูกลางน่ะ น่าจะดื้อคงได้แม่มันมาแหละนะ รวมๆแล้วก็หล่อเหลาเหมือนกับข้ายังแกะนะ
ทิดแก้วอธิบายหน้าตาลูกชายแรกเกิดให้ยายหอมฟัง ก่อนจะเดินจูงมือแม่ตาบอด พากลับห้องเพื่อให้ยายหอมได้นอนพักผ่อน หลังจากแม่เป็นห่วงเอาใจช่วยจำปีมาทั้งคืน จำปียังคงหลับสนิทเพราะความอ่อนเพลีย โดยมีทิดแก้วเฝ้าดูแลอยู่ไม่ห่าง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในห้อง ทิดแก้วลุกขึ้นเตรียมตัวก่อไฟ ขณะเขาเปิดประตูออกมา ได้นึกแปลกใจ ผ้าถุงเปรอะขาวเลือด ที่ยายคล้อยใส่กะละมังวางเอาไว้ที่หน้าห้อง มันกลับหายไปอย่างไม่มีร่องรอย หรือว่าแม่ของเขาจะเอาไปซักให้จำปี ทิดแก้วคิดพร้อมกับเดินไปดูที่ห้องแม่ก็เห็นแม่เขายังหลับอยู่จึงได้แต่เดินเกาหัวแกรกๆไปที่เตาไฟ เพื่อต้มข้าวให้เมียกับแม่ ตกเย็นยายคล้อยเดินมาดูจำปีกับลูกและจัดการให้จำปี อยู่ไฟหลังคลอดเสร็จ แกก็กำลังจะกลับ
ให้ฉันไปส่งไหมล่ะยาย นี่ก็ใกล้ค่ำเต็มทีแล้วนะ
เอ็งนี่ใช้ได้เลยนะไอ้ทิดแก้ว ผ้าถุงเลอะน้ำคาวปลาเอ็งก็ยังเอาไปซักให้เมียเรียบร้อย ยายคล้อยแกเอ่ยปากชมทิดแก้วเมื่อไม่เห็นผ้าถุงผืนสกปรกเมื่อคืนอยู่ในกะละมัง
เปล่านะ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่ามันหายไปไหน
ฮะ เอ็งว่าอะไรนะไอ้ทิดแก้ว ถ้าเป็นจริงอย่างที่เอ็งบอก ข้าขอเตือนเอ็งเอาไว้เลยนะ ห้ามเอ็งทิ้งลูกและเมีย อยู่ตามลำพังเป็นอันขาด ส่วนเวลากลางค่ำกลางคืน เอ็งก็อย่าลืมปิดประตูหน้าต่าง ลงกลอนให้มิดชิดด้วยล่ะ ข้ากลับก่อน ไว้พรุ่งนี้เย็น ข้าจะแวะมาดูจำปีมันอีกที ยายคล้อยพูดจบ แกก็เดินมุ่งหน้ากลับ ทิดแก้วรู้สึกใจคอไม่สู้ดีนัก กับคำบอกของยายคล้อย เขาจึงปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ทุกอย่างก็เป็นปกติดี เพื่อนบ้านใกล้เคียงที่สนิทกับจำปีและทิดแก้วเริ่มแวะเวียนพากันมาเยี่ยม ไอ้น้อยเพื่อนของทิดแก้วมันนำเอาเหล้า พกมาดื่มกินเพื่อเลี้ยงฉลองให้กับทิดแก้ว ที่เขาได้ลูกชาย ทั้งสองนั่งคุยดื่มกันไปอยู่ใต้โคนไม้หน้าบ้าน จนเวลาล่วงเลยเกือบ3 ทุ่ม ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทิดแก้วลุกจากแคร่วิ่งเข้าไปภายในห้องอย่างรวดเร็วโดยความเป็นห่วงเมียกับลูก ภาพที่เขาเห็นปรากฏว่ามีหญิงชราก้มลงไปเลียร่างกายของลูกชายเขาปลายลิ้นสีดำมันโลมเลียไปทั่วร่างกายของทารก น้อยวิ่งตามทิดแก้วมาติดๆ
นั่นก็แกทำอะไรทิดแก้ว
เสียงของไอ้น้อยทำให้ร่างชารานั้นชะงัก จำปีฉวยโอกาสผลักร่างนั้นกระเด็นพร้อมกับรีบลุกวิ่งมาหาทิดแก้ว หอมหวานเหลือเกิน ข้าหิว ข้าขอกินหน่อยเถอะ เสียงแหบพร่าฟังดูเย็นยะเยือกเอ่ยขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรือลูก แม่ได้ยินเสียงจำปีร้องให้ช่วย ยายหอมแม่ของทิดแก้วพูดพลางใช้มือคลำหาทางเดินตรงเข้ามาภายในห้อง ร่างหญิงชราผิวเหี่ยวย่นลูกตาปูดโปนมีลิ้นสีดำยาวที่ตวัดไปมา มันได้กระโดดข้ามเตียง หนีออกจากหน้าต่างหายไปอย่างรวดเร็ว
ทิดแก้วข้าจะไปเรียกคนมาช่วย พวกเราต้องตามมันไป ถึงจะรู้ว่ามันเป็นใครกันแน่
เกิดอะไรขึ้นทิดแก้ว บอกแม่มาสิ ทิดแก้วเดินไปปิดหน้าต่างแล้วกลับมาพยุงแม่ของเขาให้นั่งลง เสียงไอ้น้อยมันพาพวกชาวบ้านมารออยู่ด้านหน้าพร้อมกับตะโกนเรียก
รีบตามเถอะทิดแก้ว ส่วนทางเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวแม่และเมียข้าก็จะมาอยู่เป็นเพื่อน นั่นไงพูดถึงก็มาโน่นแล้ว
ไอ้น้อยมันตะโกนบอกทิดแก้วขณะเขาเดินสวนออกมา แม่และเมียของไอ้น้อยเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนจำปี จากนั้นทั้งน้อยและทิดแก้วพากันเร่งฝีเท้าตามล่าตัวประหลาดที่มันกระโดดหนีหายไป จำปีปากซีดเผือดตัวสั่นงันงกด้วยความกลัวเธออุ้มลูกน้อยไว้ภายในอก ทุกคนช่วยกันปลอบใจ เมื่อยายหอมได้ฟัง ก็พอจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสะใภ้และหลานของแก ไม่เป็นไรนะจำปี รอพรุ่งนี้เช้า ข้าจะพาไปรดน้ำมนต์ที่วัด และขอเครื่องราง มาไว้ปกป้องเองและลูก ทิดแก้วกับน้อยและพวกชาวบ้านตามสิ่งนั้นไป แต่ไม่พบวี่แววของมันเลยแม้แต่น้อย พวกเขาเจอแต่ผ้าถุงของจำปีที่ร่วงหล่นอยู่ ซึ่งทิดแก้วจำได้ว่าผ้าถุงผืนนี้ มันเป็นอันเดียวกัน ในคืนที่จำปีคลอดลูก เช้าตรู่ทิดแก้วพาแม่เมียและลูกไปหาหลวงตาที่วัด
มันไม่ใช่ปอบธรรมดาหรอกนะโยม จะเป็นคนที่มีอาคมไสยเวทมนต์ดำนั่นแหละ เขาคงไปทำผิดครูบาอาจารย์หรือกฎข้อห้าม ทำให้ของน่ะมันย้อนเข้าตัว เลยต้องกลายเป็นผีปอบหาก้อมยังไงล่ะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะขอรับหลวงตา หลานกลัวว่ามันจะกลับมาทำร้ายจำปีกับลูกอีกนะ มานะมันมาแน่ ถ้าลองว่ามันได้กลิ่นหรือว่ากระทำตามที่โยมเล่ามาแล้ว ผีพวกนี้มันก็จะวนเวียนแฝงกายอยู่รอบๆคนผู้นั้น จนกว่ามันจะได้ในสิ่งที่มันต้องการนั่นแหละ เอ้า หลวงตาพูดเช่นนี้ไม่ห่วงหลานกับเหลนเลยหรือไงล่ะขอรับ ถ้าอาตมาห่วงไม่พอ พอได้ข่าวจากพวกชาวบ้านเมื่อตอนที่ไปบิณฑบาตในตอนเช้า มีหรือจะเตรียมของพวกนี้เอาไว้ให้นะ
ไอ้แก้วเอ้ย พอได้แล้วนะลูก หลวงพ่อเจ้าคะ อย่าไปถือสาหลานมันเลยเจ้าค่ะ ยายหอมเอ่ยขึ้น หลวงตาจึงได้ทำพิธีรดน้ำมนต์ให้กับจำปีและลูก จากนั้นหลวงตานำเอาเครื่องรางของขลัง มอบไว้ให้ติดตัว เพื่อป้องกันหาก้อมตนนั้น จะได้ไม่กล้าเข้าใกล้จำปีและลูกของเธออีก เมื่อพิธีเสร็จสิ้น
หลวงตาขอรับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ามันคือปอบหาก้อมตนนั้นน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกโยม เดี๋ยวปอบหาก้อม มันก็จะต้องร้อนรนออกมาหาที่ของมันเองนั่นแหละ แต่ว่าไหนหลวงตาบอกว่าผีปอบหาก้อม มันจะกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ลูกกับจำปีแล้วไงขอรับ อาตมาหมายถึงว่าปอบมันจะร้อนรนมาหาอาตมา ไม่ได้ร้อนรนไปหาโยมจำปีกับลูกต่างหากล่ะ โหยโล่งใจไปที
ทิดแก้วถอนหายใจลากยาวพร้อมโอบกอดเมียกับลูกจากนั้นหลวงตาได้เอากะลามะพร้าวมาวางคว่ำลง แล้วใช้มีดกรีดเป็นรูปกากบาทบนกะลามะพร้าว หลวงตาบอกว่าให้สังเกตคนที่มีแผลเป็นรอยไหม้คล้ายรูปกากบาทและถ้าหากใครพบเจอ คนคนนั้นคือวิญญาณผีปอบหาก้อมสิงอยู่ หลวงตายังบอกอีกว่าปอบพวกนี้ มันจะปะปนใช้ชีวิตร่วมกับผู้คน ได้แบบปกติทั่วไป แต่ถ้าจะให้ดีเพื่อไม่ให้มีชาวบ้านล้มตายแบบไม่มีสาเหตุ ก็ควรหาหมออาคมไสยเวท ที่เก่งทางด้านนี้มาปราบ ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มหวาดระแวงซึ่งกันและกัน จึงทำให้มีมติ ลงความเห็นตรงกันว่า จะต้องไปจ้างหมอมาจับปอบหาก้อมนี้เสีย มิเช่นนั้น ดวงผู้ใดตกอยู่ในคราวเคราะห์ หากปอบหาก้อมมันเดินผ่านมันก็จะดูดกลืนกินวิญญาณคนผู้นั้น อาจจะตายโดยไม่รู้สาเหตุ หมออาคมถูกจ้างมาทำพิธี ล่าจับปอบตามที่ชาวบ้านต้องการ เมื่อพิธีเริ่มขึ้น ลูกศิษย์ของท่านหมออาคม จับไม้ที่ผูกด้วยสายสิญจน์ ไม้นั้นนำทางไปหาคนที่มีวิญญาณปอบหาก้อมสิงร่างอยู่ ไม้ไสยเวทของหมออาคมมาหยุดบริเวณกระท่อมชายป่า ซึ่งนั่นมันเป็นที่อยู่ของหมอตำแย อย่างเช่นยายคล้อย ลมพัดแรง เสียงร้องโอดโอยดังมาจากภายในกระท่อม โอ้ย ปล่อยข้า ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ร่างของยายคล้อยเดินเซออกมาจากภายในกระท่อม คล้ายทรงตัวไม่อยู่ แล้วล้มลงทางเบื้องหน้าของหมอไสยเวทและกลุ่มชาวบ้าน หมอไสยเวทพึมพำร่ายอาคมคาถา ก่อนหยิบเอากระบอกลงอักขระยันต์ออกมาจากย่าม แล้วใช้มีดหมอกรีดลงบนกระบอก ทำให้ร่างของยายคล้อย ดิ้นทุรนทุราย แววตาจากปกติเหมือนคนธรรมดา เปลี่ยนไปเป็นดำขลับ ปากฉีกกว้าง เห็นฟันอันแหลมคม มีลิ้นสีดำ ยาวออกมาเลยริมฝีปาก ยายคล้อยอ้าปากกว้าง มีกลุ่มควันสีดำ ลอยพวยพุ่งออกมาจากปากของแก กลุ่มควันดำนั้นถูกดูดลงในกระบอกอาคมที่หมอไสยเวทถืออยู่ ร่ายอาคมเป่าลง3 ครั้งเป็นอันเสร็จพิธี ไม่นานนัก ร่างของยายคล้อยนอนหายใจรวยริน ซึ่งเชื่อกันว่าหลังจากวิญญาณผีปอบชั่วร้ายออกจากร่าง เจ้าของร่างนั้นจะต้องตายอีกในไม่ช้า ทิดแก้วกับพวกชาวบ้านบางคนที่ยายคล้อยมีบุญคุณ เคยทำคลอดให้เมียกับลูก เข้าไปประคองร่างของยายคล้อยนำไปนอนบนกระท่อมของแก ทิดแก้วสังเกตเห็นแผลเป็นรอยไหม้คล้ายรูปกากบาท ปรากฏอยู่บนหัวคิ้วของยายคล้อย ที่ยายคล้อยแกต้องกลายเป็นปอบหาก้อม คงเพราะแกมีอาชีพเป็นหมอตำแย และแกก็คงมีวิชาอาคมไสยเวท เพื่อช่วยคนในการทำคลอด แต่ก็ไม่ทราบสาเหตุ ว่าแกไปผิดครูบาอย่างไร จึงทำให้ของย้อนเข้าตัว จนชีวิตของยายคล้อยเอง ต้องพบกับจุดจบเช่นนี้ ลมหายใจของยายคล้อย กระเพื่อมช้าลงเรื่อยๆ สุดท้ายร่างของแก กระตุกเฮือก 2-3 ครั้ง และจากไปอย่างสงบ ทิดแก้วและชาวบ้านนำร่างของแก ไปทำพิธีเผาที่วัด หวังว่าบุญกุศล ที่ยายคล้อยได้ทำไว้จะนำพาให้แก ไปสู่ภพภูมิที่ดี ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมความหลอนอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะจ๊ะ